ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาเจอกันแต่เช้าเลยนะ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดู รากมะพร้าวบอนไซผมนะ ที่ผมเลี้ยงไว้นะ อยู่ประมาณสัก 2-3 เดือนแล้วนะ ต้นมะพร้าวบอนไซต้นนี้เป็นต้นมะพร้าวบอนไซก้านเหลืองนะ ก้านเหลืองนี้เป็นมะพร้าวบอนไซที่หายากนะ ก้านเหลืองแล้วก็ ลักษณะลำต้นที่สวยงามแบบนี้นี่หายากนะ มันไม่ค่อยมีแล้วนะ ก็จะหาได้อย่างนี้มันก็ต้องใช้เวลานะ นี่ก็ไปได้มาจากต่างจังหวัดนะ วันนี้ผมจะมาเปิดรากให้พวกเราได้ดูกันว่าเป็นยังไงนะ ว่า เปิดรากโชว์กะลาเนี่ยมันจะสวยขนาดไหนนะ ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ
ได้พูดกับคุณสุภาชี เป็นความเห็นที่ พูดง่ายๆนะครับแต่ผมคิดว่าประเด็นสำคัญก็คือว่าความเข้าใจตรงนี้ ความเข้าใจบัญชีรายชื่ออาจจะเกิดจากความเข้าใจว่า การลงมติร่วมกันนะครับแต่ว่าเป็นการร่วมกัน นะครับแต่ผมว่าในฐานะหัวหน้าพรรคนะครับก็ต้องเรียนตามตรงนะครับว่า มันเป็นการพิจารณาน้ำหนักของข้อเท็จจริงพยานหลักฐานนะครับที่ สำคัญมากๆตอนนี้ก็คือการ use of power
เราจะสังเกตดูนะฮะต้นมะพร้าวบอนไซเราเนี่ย
เราก็
ถ้าเผื่อเรา
สร้างความที่ไม่ต้อง
เลี้ยง รากไว้นานๆอย่างนี้นะมันจะมีรากฝอย นี่นะฮะรากฝอยเป็นอย่างนี้นะ
อันนี้ครับเป็นประเด็นสำคัญมากๆ
เนี่ยรากฝอยอย่างนี้นะออกมาเยอะเลยนะฮะ ตอนแรกที่ผมเลี้ยงใหม่ๆเนี่ยตอนนี้ผมก็ตัดทิ้งหมดแล้วนะ นี่มันขึ้นมาใหม่อีกแล้วนะเนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมจะตัดทิ้งนะฮะ เดี๋ยวก็ต้องรอให้มันขึ้นมาใหม่อีกทีหนึ่งแต่วันนี้ผมจะมาโชว์ดูว่า รากที่มันออกมาใหม่เนี่ยมันขึ้นมาใหม่เนี่ยเยอะไหมแล้วก็สวยงามขนาดไหนนะและอีกอย่างเรามาดูกะลาด้วยว่าเป็นยังไงนะฮะเพราะว่ากะลาเนี่ยอายุนานๆไปเนี่ย มันก็จะเริ่มหลุดจากตัวลำต้นของมะพร้าวนะครับเนี่ย
ได้แสดงความวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวข้อง เกิดขึ้นมาก่อน
ต้นนี้จะเป็นต้นมะพร้าวบอนไซที่ยกกะลาสูงนะ เนี่ยยก กะลาให้สูง โชว์รากประมาณนี้ครับเนี่ย นี่นะ แต่ถ้าเราจะทำนะถ้าเป็นไปได้เนี่ย มะพร้าวบอนไซที่ทำจะต้องให้พยายามหาต้นที่เป็นมะพร้าวบอนไซก้านเหลืองอย่างนี้นะ มันจะราคามันค่อนข้างจะดีนะ แต่ ขออย่างเดียวเราต้องทำให้ได้ฟอร์มที่สวยงามนะ ฟอร์มที่สวยงามนี่หมายความว่ายังไงนะหมายความว่าต้นลำต้นนี่ต้องตรงนะเนี่ยเหมือนอันเนี้ยเหมือนต้นนี้ลำต้นตรง ใบเยอะนะใบเยอะ ใบหนา แต่ใบต้องเล็กนะฮะต้องเล็กนะฮะไม่ใช่ว่าเป็นต้นใหญ่ใบใหญ่ไม่ใช่นะฮะลำต้น ตัวต้นจะต้องเล็กนะฮะ เพราะว่าเราต้องการให้เป็นต้นไม้บอนไซที่แคะที่สุดนะฮะ แต่ไม่ใช่ว่าแคะจนเราไม่ให้อาหารมาเลยนะฮะจนตายอะไรเงี้ยไม่ใช่นะฮะ คือเราให้อาหารนะแต่เราบังคับด้วยการกรีดนะฮะกรีดตรงกาบใบเนี่ยกรีด เราต้องหมั่นกรีดบ่อยๆนะฮะ ต้นนี้อายุมะพร้าวไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ย2 ปี 3 ปีแล้วนะต้นนี้ <coughs> เพราะมันเป็นต้นที่ผมเลี้ยงมาช่วงแรกๆเนี่ย มะพร้าวบอนไซที่มัน เป็นลักษณะ ที่เป็นก้านเหลืองเนี่ยมันหายากนะ และพอเราทำได้เนี่ยตามที่เราต้องการตามสูตรของมะพร้าวบอนไซแล้วมันจะสวยนะเนี่ย แล้วพวกเราสังเกตดูนะว่าสวยไหมนะ ผมก็พูดไปตามความจริงแล้วเนี่ยว่าสวยไหมพวกเราดูกันนะ เนี่ยลำต้นลักษณะอย่างนี้ฟอร์มอย่างนี้สวย ถือว่าใช้ได้นะ แต่เวลาเรากรีดกาบใบนะเราก็จะลืมดัดใบไปด้วยนะดัด นะ ดัดมานิดนึงนะดัดนิดนึง มันจะได้รูปทรงที่สวยงามนะดัดนี้นะ อย่าดัดแรงนะ ต้องค่อยๆวิธีการดัดก็ต้องจับลำต้นมันไว้นะจับไว้นี่แล้วก็ดัดออกมาอย่างนี้ เนี่ยมันก็จะเป็น ฟอร์มที่สวยงามห้าดัดลงมา นี่พวกเราสังเกตไหมฮะเพื่อนๆสังเกตว่าตรงนี้ผมยังไม่ได้กรีดนะเนี่ย ที่จริงมันต้องหมั่นกรีดนะเราไม่กรีดเราไม่หมั่นกรีดมันจะต้นมันจะสูง เนี่ย ต้องหมั่นกรีดเนี่ย ต้นนี้ก็จัดว่าโอเคเลยนะเนี่ยตรงนี้นะเนี่ยสังเกตออกมา พวกเราเห็นกันแล้วก็เราต้องกรีดออกนะ มือต้องเบาๆนะฮะมีดต้องคมๆนะ เนี่ยฮะ เนี่ยเรากรีดออกเลยเอาออกเอาออก เพราะไม่งั้นต้นมะพร้าวเรามันจะโตขึ้นไปเรื่อยๆนะ เพราะว่าตัวนี้ มันจะเป็นตัวบังคับให้ต้นมะพร้าวมันโตนะเนี่ย ให้มันสูงขึ้น เราก็ย่องมันกรีดต้องมันกรีดนะเนี่ยกรีดก็ต้องระวังนะอย่าให้โดนลำต้นอย่าให้โดนก้านใบนะไม่งั้นมันจะเป็นตำหนิ เนี่ยทำให้มันไม่สวยนะต้องค่อยๆทำ ปัญหาใหญ่คือมีดจะต้องคมนะเนี่ย เห็นไหมฮะเนี่ยพอผมกรีดแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ เนี่ยนะ อันนี้เพื่อนๆต้องเอาออกเลยนะฮะ เนี่ยฮะ ก็ใครว่างๆก็หมั่นทำดูนะฮะพยายามทำดูนะฮะ เพราะว่าต้นมะพร้าวบอนไซเนี่ย ก็เป็นพืชเศรษฐกิจตัวหนึ่งนะฮะ เนี่ย ที่เป็นที่นิยม เดี๋ยวลำต้นเนี่ยผมจะต้องปรับนิดนึงนะเนี่ยปรับตรงนี้นะ ปรับเสร็จแล้วก็ เราก็ตั้งในที่ที่มันแดดส่องแบบลำไรนะฮะไม่มัน อย่าให้แดดแรงนะเอาแดดลำไร แล้วก็ ต้นมะพร้าวนี่มันชอบน้ำนะต้องให้น้ำตลอดนี่เราสังเกตดูนะฮะผมจะมีที่รองตรงนี้ เนี่ย ใส่น้ำให้มันตลอดนะฮะลำต้นถึงออกมาเป็นอย่างนี้ สวยงามนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาทักมานะ ผมให้ในราคากันเองแล้วนะต้นนี้ สวยงามครับครับคลิปนี้ก็ฝากพวกเราไว้แค่นี้ก่อนนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะ จะได้เป็นกำลังใจให้คนที่ทำงาน ทางด้านนี้นะฮะเราจะได้ดูสิ่งดีๆแปลกๆใหม่ๆ จะได้เป็นประโยชน์ แก่ตัวเราแล้วก็ไปฝึกหัดทำดูนะฮะ ยามว่างๆก็ทำดูเป็นไม้ประดับอีกแบบอย่างหนึ่ง อีกชนิดหนึ่งนะฮะที่สวยงามนะฮะ เนี่ย ปลูกได้ดูแลได้ทั้งปีนะฮะ หน้าฝนหน้าหนาวดูได้หมดฮะดูแลได้ สวยงามตลอดครับ ดูรูปทรงนี้ถือไว้ว่าสวยไหมนี่ก้านเหลืองนะจำไว้ก้านเหลืองตรงนี้มันจะเป็นสีเหลืองทั้งหมดนะฮะ ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะฮะครับสวัสดีครับ